เริ่มเข้าห้องซ้อมเตรียมความพร้อมกันอย่างเต็มที่ค่ะสำหรับสองหนุ่มคู่ซี้ซัน ก้องภพและชาย สมชาย ก่อนที่จะได้ขึ้นเวที เจ็ด สีคอนเสิร์ตเฟสติวัล at เอ็ม บี เค Center ซึ่งความตื่นเต้นหลักๆ ก็คงจะเป็นเรื่องที่จะได้เจอกับศิลปินตัวแม่อย่างออฟปองศักดิ์นี่เลยค่ะ แต่ละเพลงบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์ผู้ชมแน่นอน และงานนี้ยังถือได้ว่าไปมอบความสุขให้แฟนๆ ในช่วงของเทศกาล Pride Month ใครอยากไปดูเตรียมตัวให้พร้อมเลยค่ะ
ซัน ก้องภพกับชาย สมชายจะได้ขึ้นเจ็ดสีคอนเสิร์ต โอ้ my god คือแบบตกใจไม่พอขึ้นร้องกับพี่ออฟปองศักดิ์อีก โอ้โห
ใช่ และประเด็นอ่ะ คือพวกเราสองคนอ่ะอ่าเรื่องร้องเพลงอ่ะ คือถ้าเต็มสิบอ่ะได้ประมาณหนึ่ง
ใช่ เพราะว่ายังไม่เคยมีพื้นฐานการร้องเพลงมาก่อนเลย
ใช่ แล้วเสียงดีเฉพาะตอนอยู่ในห้องน้ำผมนะ แต่ปกติพวกเราก็ฟังเพลงของพี่ออฟอยู่แล้ว
ใช่ใช่
ก็คือชื่นชอบแล้วก็ติดตามของพี่ออฟเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วนะครับ น่าจะเป็นโอกาสดีๆของเราสองคนเนาะประมาณนิดนึง
แล้วก็ ใช่
แต่ก็แอบดีใจมากๆครับดีใจมากๆที่แบบว่าเออ
ใจดีใจ
เป็นพวกเราสองคนเนาะแล้วก็ได้ได้ร่วมกับพี่ออฟ
ถ้าเพี้ยนก็ขออภัยด้วยนะครับ
<laughs> ไม่เพี้ยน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 
ไม่เพี้ยนไม่เพี้ยนไม่เพี้ยนเสียงเราต้องดีอยู่แล้วนะครับ เสียงสด
ใช่ มั่นใจไว้ก่อน
มาสนุกมันไปพร้อมกันในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ ที่ศูนย์การค้า เอ็ม บี เค Center และรับชมทางหน้าจอช่อง เจ็ด เอช ดี ได้ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบห้านาทีเป็นต้นไปค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ